ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มืออยู่ผู้เดียวตำบักพริกใส่แล้วจ้ะพี่น้อง จะแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้กินบ้านบ้านเฮานี่ล่ะมื้อเช้าได้ทอดปีกไก่ทอดน่องไก่ไปวัดจ้ะ กลับมาแต่วัดก็เลย จะมาแกงหน่อไม้กินจ้า ใส่ปรุง ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ใส่ น้ำปลาจ้ะพี่น้อง ปรุงเครื่องลงใส่น้ำปลาจักหน่อย ชูรส โอ้ยชูรสอยู่ไสน้อ ชูรสบ่อยู่พี้เนาะโอ้ โอ้ยจะลงหลายเด้อ มันบ่มีช้อน ใส่ชูรสลงไป อันนี้ก็คนปิดฝาไว้ให้มันเดือด จั่งเอาผักอีตู่ใส่จ้ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนเนาะจ้าสวัสดีค่ะ